สวัสดีครับสำหรับตอนแรกวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับประเภทของเลนส์นะครับ ประเภทของกล้องนะครับว่ากล้องและเลนส์นะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ และอุปกรณ์เสริมของกล้องและเลนส์นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ ในตลาดบ้านเรานะครับ ปัจจุบันนะครับมีกล้องและเลนส์หลากหลายประเภทนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ากล้องและเลนส์นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักนะครับ ว่ากล้องและเลนส์กับอุปกรณ์เสริมนะครับมีอะไรกันบ้างครับ ครับสำหรับในกล้องบ้านเรานะครับแบ่งกล้องออกเป็น 3 ประเภทนะครับ ก็คือ 1 กล้อง Compact นะครับ 2 กล้อง Mirrorless นะครับและ 3 กล้อง DSLR นะครับ เรามาทำความรู้จักกล้องประเภทแรกเลยนะครับ ก็คือกล้อง Compact นะครับ กล้อง Compact คือกล้องที่มีรูปแบบที่เล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถพกพาไปไหนได้สะดวก กล้อง Compact นะครับ พูดถึงเรื่องรายละเอียดของภาพนะครับ ยังไม่สามารถเทียบเท่ากล้อง DSLR นะครับ กล้อง Compact ไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ ที่กล้อง Compact นะครับมีลักษณะการใช้ที่เราเรียกว่า point and shoot นะครับก็คือเล็งแล้วถ่ายเล็งแล้วถ่ายนะครับ มีโหมดถ่ายภาพให้เราเลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด macro โหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับ หรือว่าโหมด Night Shot ถ่ายกลางคืนนะครับ เราสามารถกดแล้วถ่ายกดแล้วถ่ายได้เลยนะครับ อันนี้นะครับคือตัวอย่างของกล้อง Compact ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อาจจะมีลักษณะ รูปร่างที่เล็กกระทัดรัดนะครับ จะมีโหมดถ่ายภาพอยู่ด้านนี้นะครับ ให้เราสามารถเลือกโหมดถ่ายภาพได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดถ่ายภาพบุคคล โหมดถ่ายภาพกลางคืนที่เรียกว่า Night Shot นะครับโหมดถ่ายภาพ macro นะครับ การบันทึกนะครับจะใช้รูปแบบของ SD card นะครับตรงนี้นะครับจะใช้ ในรูปแบบของ SD card นะครับสำหรับกล้อง Compact ซึ่งกล้อง Compact นะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ตรงลักษณะเปลี่ยนเลนส์ด้านนี้ได้นะครับ นี่นะครับก็คือตัวอย่างของกล้อง Compact ครับ ครับประเภทที่2นะครับก็คือกล้อง Mirrorless นะครับกล้อง Mirrorless คืออะไรกล้อง Mirrorless ก็คือการรวมแพลตฟอร์มระหว่างกล้อง 2 กล้องเข้าด้วยกันครับก็คือกล้อง Compact กับกล้อง DSLR นะครับ กล้อง Mirrorless นะครับไม่มีกระจกสะท้อนภาพนะครับ แต่จะใช้จอ LCD นะครับสำหรับมองภาพนะครับ กล้อง Mirrorless ในปัจจุบันในบ้านเรานะครับได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ เพราะว่ามีรูปแบบที่เล็กกระทัดรัดนะครับ และรูปทรงนะครับทำย้อนยุคเข้าไปนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับกล้องฟิล์มนะครับ ข้อดีของกล้อง Mirrorless นะครับตอนนี้นะครับก็คือความละเอียดที่สูงนะครับ และสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ เราสามารถใช้อะแดปเตอร์นะครับเปลี่ยนเมาส์ใช้เลนส์ของกล้อง DSLR ได้นะครับ ครับสำหรับประเภทที่3นะครับคือกล้อง DSLR นะครับ Digital Single Lens Reflex นะครับ หลักการทำงานของกล้อง DSLR นะครับก็คือแสงนะครับวิ่งผ่านสู่เลนส์นะครับ เข้าไปยังช่อง Viewfinder นะครับ ซึ่งกล้อง DSLR นะครับปัจจุบันได้รับความนิยมจากช่างภาพเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ สามารถใช้ถ่ายภาพได้หลากหลายลักษณะรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพทิวทัศน์ ภาพบุคคลนะครับ ซึ่งกล้อง DSLR นะครับเราสามารถแบ่งออกได้อีกเป็น 3 ระดับนะครับ ก็คือระดับที่1นะครับก็คือ entry level นะครับ ระดับที่ 2 ก็คือ semi pro level นะครับ และระดับที่3นะครับก็คือ pro level นะครับ ระดับที่1นะครับก็คือ entry level นะครับ ก็คือกล้อง DSLR ที่มีขนาดเล็กนะครับ ที่มือสมัครเล่นเริ่มต้นในการถ่ายภาพนะครับ มีขนาดวัสดุที่ไม่แข็งแรงนะครับ มีเซ็นเซอร์รับภาพที่มีขนาดกลางนะครับ ระดับที่ 2 คือ Semi Pro Level นะครับ ระดับที่ 2 ก็คือช่างภาพเริ่มจะก้าวสู่เป็นช่างภาพมืออาชีพนะครับ กล้องชนิดนี้นะครับสามารถให้รายละเอียดภาพที่สูงขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์รับภาพที่มีขนาดใหญ่นะครับ วัสดุที่ใช้ในการทำกล้องนะครับ มีวัสดุที่แข็งแรงและคงทนมากกว่าประเภทที่ 1 นะครับ ระดับที่ 3 นะครับก็คือกล้อง Pro Level นะครับ กล้องระดับนี้นะครับเป็นที่ใฝ่ฝันของช่างภาพหลาย ๆ คนนะครับ เพราะว่ามีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่นะครับ เทียบเท่ากับระดับกล้องฟิล์มนะครับก็คือขนาดของ Full Frame นั่นเองนะครับ ซึ่งกล้องประเภทนี้นะครับใช้วัสดุที่คงทนแข็งแรงนะครับ สามารถใช้งานสมบุกสมบันได้นะครับ กล้อง Pro Level นี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับอันนี้นะครับก็คือตัวอย่างของกล้อง DSLR นะครับที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือลักษณะของกล้อง DSLR นะครับที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือหลักการทำงานของกล้อง DSLR ครับก็คือแสงนะครับวิ่งผ่านเลนส์นะครับตรงนี้นะครับ ไปสู่ช่อง Viewfinder นะครับ ซึ่งผู้ถ่ายภาพนะครับสามารถถ่ายภาพจากช่อง Viewfinder ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งกล้อง DSLR นะครับจะมีลักษณะที่คงทนแข็งแรงนะครับ สามารถใช้งานสมบุกสมบันได้นะครับ เป็นที่ใฝ่ฝันของช่างภาพหลาย ๆ คนนะครับ ซึ่งความละเอียดของกล้อง DSLR นะครับ มีความละเอียดที่สูงนะครับ อันนี้นะครับก็คือกล้องตัวอย่างของกล้อง DSLR ครับ ภาพที่สวยและภาพที่ดีนะครับ ก็เกิดมาจากช่างภาพนะครับ ที่ทำความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องเลนส์ กล้องและอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ก่อนที่จะนำไปสู่ทฤษฎีของการถ่ายภาพในตอนต่อๆไปนะครับ